ม็อบ 19 กันยาที่ลานโพท่าพระจันทร์ธรรมศาสตร์
ค่ะ
จะยกระดับหรือไม่ จะยกระดับไปถึงไหนจะชนเพดานหรือไม่
เขาจับตาดูกันอยู่
เขาก็จับตาดูกันอยู่
ค่ะ
วันนี้ครับเราจะได้รู้กัน
อืม
วันนี้ครับเราจะได้รู้กัน
ค่ะ
เราจะได้รู้ว่าม็อบ 19 กันยาที่เขานัดกันที่ลานโพท่าพระจันทร์พื้นที่ในเชิงสัญลักษณ์กันนะครับ
เขาจะทำอะไรบ้าง
มันก็แค่เขย่าหรือถึงขั้น รุกฆาต
ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือไม่
เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่รู้
ค่ะ
เปลี่ยนสำเร็จหรือไม่ไม่รู้
ยังไม่ถึงเวลาค่ะ
แต่คราวนี้อยู่ตรงที่ว่า 19 กันยา เขาจะเอากันแค่เขย่ารัฐบาล
ค่ะ
หรือถึงขั้น รุกฆาตผู้ถืออำนาจรัฐ
เขาบอกว่าบ่าย 3วันนี้อาจจะได้เห็นภาพ ระดับหนึ่งเหมือนกันเพราะเขาจะมีการเปิดแถลงข่าว
โดย
โดยพริษฐ์ค่ะเพนกวินพริษฐ์ชิวรักษ์นะคะกลุ่มสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยหรือสนท.
ผมเห็นชื่อนี้แล้วผมก็เกิดอาการขนลุกหน่อยๆ
เพนกวิน เพนกวินมีอะไรหวาดเสียวตลอดเวลานะ
คือเพนกวินเนี่ย กับรุ้งเนี่ยด้วยความเคารพนะน้องนะน้องเข้าใจพี่นะ พี่ก็เจ็บมาเยอะนะ อยากจะกราบเรียนด้วยความเคารพและห่วงใยยิ่งถึงน้องๆน้องเพนกวินน้องรุ้งนะอะไรที่สุดโต่งเกินไป
ค่ะ อืม
อะไรที่เงื่อนไขทางสังคมยังไม่สุกงอม มันก็ จะพากันไปตายเสียเปล่าๆ
อืม
พูดกันอย่างนั้นเถอะ
ค่ะ
เอาศัพท์บ้านๆศัพท์แบบจิ๊กโก๋เลย
ค่ะ
นะครับไม่ต้องประดิษฐ์ถ้อยคำละเอากันตรงๆนะ
อืม อืม
สรุปอีกที19 กันยา
วันเนี้ย
เขาโฟกัสกันจะขนาดไหนจะเอากันแค่เขย่ารัฐบาลหรือรุกฆาตผู้ถืออำนาจรัฐ ทุกคนอยากรู้แต่ บ่ายวันนี้เขาจะแถลงกัน
ใช่ค่ะบ่าย
ก็คงจะพอเห็นทิศทางว่าจะเอากันขนาดไหน
3 โมง เขาบอกเลยว่าวันนี้จะแถลงรายละเอียดเกี่ยวกับการชุมนุมใหญ่วันที่ 19 กันยายนทางกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมจะมีการตั้งโต๊ะแถลงหน้าตึกโดมธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์บ่าย 3 โมงตรงวันนี้ 9 เดือน 9